สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดศรีสุวรรณร้องกกต.ฟันอุตมะอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ รับรองประวัติเท็จให้ศิระลงเลือกตั้ง ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ยื่นคำร้องต่อกกต.นายทะเบียนพรรคการเมืองเอาผิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นฐานเจตนาให้การรับรองนายศิระเจนจาคะผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครเขต 9 อันเป็นเท็จรวมทั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครที่บกพร่องการปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัตินายศิระหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของนายศิระว่าไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 ทั้งนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่านายศิระเป็นบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดศาลแขวงปทุมวันว่า กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญานั้นย่อมเป็นบุคคลที่ต้องห้ามมิให้สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองการที่นายศิระเจนจาคะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ ชี้ให้เห็นว่านายทะเบียนของพรรค ย่อหย่น ต่อการ ตรวจสอบคุณสมบัติและ มีลักษณะต้องห้ามที่ไม่เป็นไปตามข้อบังคับ พรรคพลังประชารัฐข้อ 52 วงเล็บ 3 และต่อมาการที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้การรับรองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขต 9 กรุงเทพมหานครได้ก่อนหน้านี้ตามมาตรา 56 ย่อมเป็นเท็จจึงอาจเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 120 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 5 ปี ความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสโต้ปมคลิปนั่งกินข้าวร่วมกับพรรคเพื่อไทย สื่อที่สภาหลังถูกบิดเบือน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่มีคลิป ร่วมรับประทานอาหารกับสื่อมวลชนและสสพรรคเพื่อไทยที่รัฐสภาว่าตนขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนประจำรัฐสภาที่เชิญตนไปร่วมรับประทานอาหารเนื่องในวันโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นงานสังสรรค์ปีใหม่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนและนักการเมืองตามปกติ อย่างไรก็ตามได้มีสื่อบางสำนักนำคลิปภาพบรรยากาศระหว่างงานดังกล่าวที่ตนได้พูดคุยอยู่กับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งนำคณะสสเพื่อไทยมาร่วม รับประทานอาหารเช่นเดียวกัน ไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยมีการโปรยหัวข้อข่าวว่าแฟนคลับพลังประชารัฐจวกยับธรรมนัสโผล่ปาร์ตี้ร่วมก๊วนพรรคเพื่อไทย สงสัยมีย้ายพรรคซึ่งตนถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง ผมขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนประจำรัฐสภาที่เชิญผมมาร่วมงาน เลี้ยง ปีใหม่ แต่มีสื่อบางสำนักนำคลิปไปบิดเบือนว่าผมไปงานปาร์ตี้ร่วมกับนายแพทย์ชลน่านซึ่งเป็นการนำคลิปมาวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่มีการสืบค้นข้อมูลและหวังเพียงต้องการ ยอดคนดูและก่นด่านักการเมืองเท่านั้นโดยไม่มีข้อมูล ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดร้อยเอกธรรมนัสกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดสว.วันชัยทำนายดวงดาวการเมือง กลางปีหน้ารัฐบาลอาจไปไม่รอดจับตาเสือหิวเสือซุ่ม นายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาหรือสวโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทนายวันชัยสอนสิริ ทำนายดวงการเมืองและรัฐบาล ในปีหน้าว่ารัฐบาลอาจไปไม่รอดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยระบุว่าปีหน้าเป็นปีเสือท่านว่าเป็นทั้งเสือหิว และเสือซุ่มพร้อมที่จะมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 ดาวเกตทับดาวเมืองถึงวันที่ 18 เมษายน 65 ดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวราหูอยู่ในเรือน กดุมภะแต่ดาวพฤหัส ยังเข้มแข็ง อยู่ในเรือนลาภะ รวมทั้งดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะเช่นกัน หมายความว่าช่วงต้นปีถึงกลางปี บ้านเมืองยังมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไป ไม่สงบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและ สถานการณ์ต่างๆ ในบ้านเมือง ยังมีอยู่ตลอดเวลาที่มองดูว่าทำท่าจะสงบ ไม่ว่าจะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือการชุมนุมประท้วงและการเมืองไปๆมาๆเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นมาอีก บ้างก็แรงบ้างก็เบาแต่ช่วงกลางปีจะแรงและ ทะลุทะลวงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดาวเสาร์และดาวราหูเป็นอุปสรรคอย่างสำคัญที่ทำให้รัฐบาลคลอนแคลนทั้งเรื่องปัญหาภายในของรัฐบาลเองมีทั้งเสือหิวและเสือซุ่มที่รุมเร้าพร้อมที่จะลุกขึ้นมาขย่ำเมื่อเพลียงพล้ำก็จะบดขยี้ตามดวงดาวก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนพวกกันเองทั้งนั้น ที่ซุ่มๆอยู่และเรื่องนโยบายที่กำหนดทั้งการเกษตรและการเงินก็ไม่บรรลุ ตามที่วางไว้เหมือนมวยยกสุดท้ายทั้งเมาหมัดและเป๋ไปเป๋มา จะประคองตัวรอดหรือไม่หรือจะโดนน็อกในยกสุดท้าย ทั้งดาวราหูและดาวมฤตยู ก็ยังรุมขย่ำซ้ำกันอยู่ ทับดวงเมือง กว่าจะออกก็คือวันที่ 7 กรกฎาคม ว่าตามดวงรัฐบาลนี้มีดาวพฤหัสเป็นลาภะ ทำท่าจะไปหรือจะโดนน็อกก็มีดาวพฤหัสบดี ดวงใหญ่ดวงโตเข้ามาคุ้มไว้ แต่ก็คอยดูจะมีดาวร้ายอีกหลายดวง ทั้งเสือหิวเสือซุ่มที่จะรุมกันขย่ำรอดหรือไม่รอด จะจอดหรือแจวก็กลางปี อุบัติเหตุทางการเมืองพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าเสือขยับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยบี้ฟ้องอาญาศิระ ต่อปลอมเอกสารสมัครสสเรียกคืนเงินเดือนทุกบาท นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อความหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 สั่งให้นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐพ้นสสว่าสภามีหน้าที่เรียกคืนเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเบี้ยประชุมกรรมาธิการ เงินผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยสสวงเล็บรวม7คน ค่าเครื่องบินและอื่นๆย้อนหลังไปตั้งแต่บาทแรกที่ได้รับ ส่วนกกต.มีหน้าที่ฟ้องเอาค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้งและฟ้องดำเนินคดีอาญาในฐานะใช้หลักฐานอันเป็นเท็จในการสมัครรับเลือกตั้ง ส่วนการทำหน้าที่ต่างๆเช่นการลงมติในกรรมาธิการหรือในสภาให้ถือว่ายังมีผลทางกฎหมายไม่เสียไป ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง หนทางการเมืองของจุรินทร์ประชาธิปัตย์ในการแปรเปลี่ยน การเมืองหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 มีการเคลื่อนไหวรวดเร็วและรุนแรงไม่เพียงสัมผัสได้จากสภาวะพลิกผันแปรเปลี่ยน อันเกิดขึ้นและดำรงอยู่ภายในพรรคประชาธิปัตย์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลาออกจากสสไม่ว่าจะกรณีที่บรรดาเหล่าสมาชิกในเครือข่ายนิวเดมจะทยอยถอนตัว ไม่ว่าจะเป็นไอติมพริษฐ์ไม่ว่าจะเป็นลูกนัดโนเบิลเฮาส์และที่สุดก็เป็นระเบิดจากนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติพลันที่ดร.เอ นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์สวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์ก็เกิดการตะลึง สัมผัสได้กับความคึกคักของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคสัมผัสได้กับความคึกคักของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรค คล้ายกับ ประตูสำหรับคนรุ่นใหม่ได้เปิดกว้าง ขณะเดียวกันเมื่อเห็นปฏิกิริยามาจากนาย พิจิตร รัตตกุล ประสานเข้ากับที่หลายคนของพรรคประชาธิปัตย์ไปแวดล้อมนายชัชชาติสิทธิพันธ์กระแสก็เทเข้าไปรวมอยู่ที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างรวดเร็ว คำถามมาแหลมคมยิ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์กำลังต่อสู้กับพรรคและกลุ่มการเมืองใดเพราะเพียงกลุ่มที่แยกตัวออกจากพรรคประชาธิปัตย์ก็มากมายตั้งแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ยันไปยังนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติตลอดจนนายกรณ์จติกวณิชและนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมน่าสนใจก็ตรงที่บรรดานักการเมืองเหล่านี้แม้ไม่อาจร่วมงานกับประชาธิปัตย์แต่ความโน้มเอียงก็เอนไปทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเด่นชัด ทุกคนล้วนต้องการกลุ่มที่หนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในอนาคตจึงสำคัญยิ่งต่อพรรคประชาธิปัตย์คำถามก็คือการแอบอิงอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำให้ ประชาธิปัตย์มีฐานะเหมือนกับที่เคยแอบอิงกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์หรือไม่ คำตอบนี้จะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อถึงวันแห่งการเลือกตั้ง